คุณคงรู้จักรถตำรวจ แต่คุณอาจจะยังไม่รู้จักรถตำรวจของญี่ปุ่น วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับรถตำรวจสุดซิ่งของญี่ปุ่นกันครับ ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อในเรื่องระเบียบวินัยทางการจราจรที่เข้มงวดและเด็ดขาด แต่ญี่ปุ่นเองก็มีวัฒนธรรมแก๊งสายรถซิ่งที่ฝังรากลึกมาอย่างยาวนาน เนื่องจากญี่ปุ่นนั้นเป็นดินแดนแห่งยานยนต์ จึงทำให้มักมีนักขับที่อยากจะประชันความเร็วกันบนท้องถนน โดยเฉพาะบนทางหลวงอย่างวังกันที่อ่าวโตเกียว และเส้นทางบนเขาอย่างโทเกะ ซึ่งประเทศญี่ปุ่นนั้นก็จะมีตำรวจทางด่วนหรือหน่วย Highway Patrol ที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบเส้นทางทั่วประเทศ เช่น โทเมอิ ชูโอ และวังกันเอ็กซ์เพรสเวย์ ซึ่งถนนเหล่านี้มักจะถูกใช้งานเป็นสนามประลองความเร็วของกลุ่มลับต่างๆ เช่น Midnight Club ที่ขับรถด้วยความเร็วเกิน สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และด้วยเหตุนี้ตำรวจญี่ปุ่นจึงต้องการรถซิ่งเพื่อรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ และวันนี้ต้องเล่าจะขอพาคุณไปพบกับรถซิ่งในตำนานของตำรวจญี่ปุ่นกันครับ หนึ่ง Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ รถตำรวจสายซิ่งแห่งยุค สองพัน Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ คือหนึ่งในรถที่เป็นตำนานและหายาก และกลายเป็นประวัติศาสตร์รถซิ่งสายตรวจของญี่ปุ่น ด้วยดีไซน์ที่ดุดัน และสมรรถนะระดับซุปเปอร์คาร์ ทำให้กลายเป็นไอคอนในโลกแห่งภาพยนตร์ เช่น Initial D และ Fast and Furious Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ ในเวอร์ชันรถตำรวจถูกผลิตออกมาไม่เกิน สิบ คัน โดยตัวรถจะมีสีขาวดำ สไตล์รถสายตรวจของตำรวจญี่ปุ่น มีตราตำรวจและข้อความเคซัตสึ ซึ่งหมายความว่าตำรวจ มีไซเรนบนหลังคา หรือซ่อนไว้ในกระจังหน้า มีชุดวิทยุสื่อสาร และ control สั่งการภายใน โดยถูกผลิตขึ้นระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปี สองพันสอง Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ ของตำรวจใช้เครื่องยนต์ อาร์ บี สองหก ดี อี ที ที สองจุดหก ลิตร ทวินเทอร์โบ หก สูบเรียง ขับเคลื่อนสี่ล้อ ระบบควบคุมแชสซีแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซูเปอร์ไฮก้า ทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถูกใช้งานในช่วงยุค เก้าสิบ ถึงต้นปี สองพัน ซึ่งเป็นยุคที่มีนักซิ่งบนทางด่วนเป็นจำนวนมาก และตำรวจจึงเริ่มนำรถ จี ที มาใช้สำหรับการไล่ล่าบนทางด่วน โดยปัจจุบัน อาร์ สามสิบสี่ ได้ถูกปลดประจำการ และถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ตำรวจ รวมถึงใช้ในงานอีเวนต์ประชาสัมพันธ์ต่างๆ และถูกจัดแสดงที่โตเกียวเมโทรโพลิแทนโพลิสมิวเซียม จนกลายเป็นของสะสมในระดับตำนาน ที่ได้รับความสนใจจากแฟนรถซิ่ง และตำรวจทั่วโลก สอง Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ในเวอร์ชันรถตำรวจญี่ปุ่นนั้นเป็นรถที่ค่อนข้างหายาก โดยถูกผลิตขึ้นในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงต้นปี สองพัน โดยถูกใช้งานในบางจังหวัดสำหรับภารกิจรักษาความปลอดภัยทางด้านการจราจร และการไล่ล่ารถซิ่ง Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ในเวอร์ชันรถตำรวจญี่ปุ่น จะเป็นรุ่น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เอฟ ดี สาม เอส ที่เป็นเจเนเรชันสุดท้ายของ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น โดยใช้เครื่องยนต์โรตารี่ สิบสาม บี อาร์ อี ดับเบิลยู Twin Turbo ให้กำลัง สองร้อยแปดสิบ แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี น้ำหนักเบา เหมาะกับการดริฟต์หรือเข้าโค้งด้วยความเร็ว ถูกใช้ในหน่วยฝึกขับความเร็วสูง และสาธิตการควบคุมรถ และเพื่อรักษาความปลอดภัยทางด้านการจราจร รวมถึงการไล่ล่ากลุ่มแก๊งรถซิ่ง โดยตัวรถจะมีสีขาวดำตามมาตรฐานของรถตำรวจญี่ปุ่น มีไซเรนบนหลังคา มีป้ายทะเบียนตำรวจญี่ปุ่น และสติกเกอร์ตำรวจนครบาล หรือชื่อจังหวัด อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเร็ว และความเท่ของตำรวจญี่ปุ่น สาม Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ เป็นรถสปอร์ตที่โดดเด่นและได้รับความนิยมสูง โดยเฉพาะในกลุ่มกีฬามอเตอร์สปอร์ต และการขับขี่ทางไกล และถูกออกแบบให้มีความทนทาน สมรรถนะสูง จึงทำให้กลายเป็นรถตำรวจของญี่ปุ่น ที่ถูกใช้ในภารกิจไล่ล่าบนทางด่วน Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ ใช้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบ อี เจ ยี่สิบห้า ให้กำลัง สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ด นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เกียร์ หก สปีดแมนนวลหรือ ห้า สปีดแบบออโตเมติก อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ราว ห้า วินาที Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ เป็นหนึ่งในรถตำรวจที่ถูกใช้งานใน Highway Patrol ตำรวจทางด่วน และตำรวจภูธรจังหวัดฮอกไกโด เพื่อจับกุมผู้ฝ่าฝืนการจราจร และไล่ล่าผู้กระทำความผิดที่ขับรถเร็วบนทางด่วน รวมถึงการลาดตระเวนพิเศษ Subaru อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ จึงกลายเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนที่ชื่นชอบความเร็ว สี่ Lexus แอล ซี ห้าร้อย รถตำรวจสุดหรู Lexus แอล ซี ห้าร้อย เป็นหนึ่งในรถตำรวจสปอร์ตสุดหรูที่ได้รับความนิยมจากแฟนๆ ทั้งสวย แรง แพงในเวลาเดียวกัน โดยภายใน Lexus แอล ซี ห้าร้อย จะผลิตด้วยวัสดุคุณภาพสูง พร้อมการตกแต่งด้วยวัสดุอย่างหรูหรา Lexus แอล ซี ห้าร้อย ในเวอร์ชันรถตำรวจญี่ปุ่น ถูกเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบ โดยได้รับการบริจาคมาจากบริษัท Toyota Motor Corporation และเข้าประจำการในหน่วยงานของตำรวจในจังหวัดโอซาก้า และได้รับความสนใจจากสื่อญี่ปุ่น และชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก จนได้รับฉายาว่า แบทโมบิล แห่งโอซาก้า Lexus แอล ซี ห้าร้อย เป็นรถสปอร์ตคูเป้ สอง ประตู ใช้เครื่องยนต์ วี แปด ห้า ลิตร ให้กำลัง สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ประมาณ สี่จุดสี่ วินาที มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า ล้านเยน หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาทไทย และถูกใช้ในงานอีเวนต์เพื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ การรณรงค์ และขบวนพาเหรด หรือกิจกรรมของตำรวจในโอซาก้า ห้า Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ ได้รับการนำมาใช้เป็นรถตำรวจญี่ปุ่นในจังหวัดมิเอะและโทชิกิ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีสำนักงานใหญ่ของ Honda Company Limited ตั้งอยู่ โดย Honda ได้บริจาค Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ เพื่อให้ใช้ในภารกิจต่างๆ และงานเฉพาะทางของตำรวจ Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ ในเวอร์ชันรถตำรวจจะเป็นเจเนอเรชันที่สอง ที่ต่อจาก เอ็น เอ วัน โดยใช้เครื่องยนต์ วี หก สามจุดห้า ลิตร เทอร์โบคู่ พร้อมระบบไฮบริด ให้กำลังรวม ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถูกใช้งานในการประชาสัมพันธ์ ขบวนพาเหรด และการลาดตระเวนพิเศษในพื้นที่โดยรอบสนามซูซูกิเซอร์กิต Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ เป็นรถตำรวจที่ได้รับความสนใจจากสาธารณชน และคนรักรถทั่วโลก และถูกนำไปผลิตเป็นของสะสม เช่น โมเดลของโทมิก้า ฮอตวิล และเคียวโช รวมถึงมีการทำ die-cast และโมเดลจำลองออกจำหน่ายอีกหลายเวอร์ชัน หก Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า เป็นหนึ่งในรถสายตรวจที่ทรงพลังและน่าจดจำที่สุดในโลก ด้วยรูปลักษณ์ซุปเปอร์คาร์และขุมพลังระดับรถแข่ง จึงถูกใช้ในภารกิจพิเศษ เช่น การไล่ล่ารถที่ฝ่าฝืนกฎหมาย และเคยใช้ข่มขวัญกลุ่มนักแข่งรถเถื่อน เช่นกลุ่มฮาชิริยะ Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า เข้าประจำการในปี สองพันสิบแปด เป็นรถสายตรวจอย่างเป็นทางการ โดยได้รับการบริจาคมาจากตัวแทนจำหน่ายนิสสันท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของตำรวจในจังหวัดโทชิกิ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่มีรถสปอร์ตสมรรถนะสูง ถูกนำมาใช้ในหน่วยงานของตำรวจญี่ปุ่น Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า ในเวอร์ชันรถตำรวจญี่ปุ่นจะเป็นรุ่นปี สองพันสิบแปด โดยใช้เครื่องยนต์ วี หก สามจุดแปด ลิตร เทอร์โบคู่ รหัส วี อาร์ สามแปด ดี อี ที ที ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย อยู่ที่ สองจุดเจ็ด ถึง สาม วินาที ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เกียร์คลัตช์คู่ หก สปีด Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า เป็นรถที่มีสมรรถนะสูง และความสามารถในการไล่ล่ารถที่ฝ่าฝืนกฎหมายบนทางด่วนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และถูกนำไปใช้ในภารกิจประชาสัมพันธ์ และงานอีเวนต์ต่างๆ เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กร เจ็ด Nissan Fairlady Z Nismo Nissan Fairlady Z Nismo หรือ สามเจ็ดศูนย์ Z Nismo เป็นหนึ่งในรถสายตรวจที่โดดเด่นที่สุดของตำรวจญี่ปุ่นในกรุงโตเกียว ซึ่งมีการใช้ปฏิบัติภารกิจจริงในงานลาดตระเวนบนวากันและชูโตเอ็กซ์เพรสเวย์ รวมถึงกิจกรรมในการประชาสัมพันธ์ Nissan Fairlady Z Nismo ได้รับการบริจาคในปี สองพันสิบหก โดย Nissan Motor Company Limited เป็นจำนวน สาม คัน ให้กับตำรวจนครบาลโตเกียว เพื่อสนับสนุนความปลอดภัยบนท้องถนน และการใช้งานในภารกิจพิเศษ โดยเปิดตัวครั้งแรกในงาน Traffic Safety Family Festival ซึ่งมีการส่งมอบกุญแจอย่างเป็นทางการจากผู้บริหารของนิสสัน Nissan Fairlady Z Nismo ในเวอร์ชันรถตำรวจ ใช้เครื่องยนต์ วี หก สามจุดเจ็ด ลิตร ให้กำลัง สามร้อยห้าสิบ แรงม้า ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง เกียร์ธรรมดา หก สปีด พร้อม ซิงเกิลแรปแมท ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย อยู่ที่ ห้าจุดสอง วินาที นิสสัน แฟร์เลดี้ ซี นิสโม มักปรากฏตัวในย่านสำคัญของกรุงโตเกียว เช่น ถนนกินซ่า และทางด่วนชูโอเอ็กซ์เพรสเวย์ โดยผู้คนสามารถพบเห็นรถเหล่านี้ในกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นโดยตำรวจเพื่อส่งเสริมความปลอดภัย และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชน แปด Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ เอ็น เอ วัน Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ เอ็น เอ วัน เป็นหนึ่งในรถสายตรวจที่หายาก และเป็นที่จดจำที่สุดในประวัติศาสตร์รถตำรวจญี่ปุ่น ซึ่งได้รับการบริจาคมาจาก Honda ในช่วงทศวรรษที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ให้กับตำรวจในจังหวัดโทชิจิ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีโรงงานผลิต เอ็น เอส เอ็กซ์ ของ Honda ตั้งอยู่ Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ เอ็น เอ วัน ในเวอร์ชันรถตำรวจญี่ปุ่น จะเป็น เอ็น เอส เอ็กซ์ รุ่นแรกที่ใช้เครื่องยนต์ สาม ลิตร วี หก วี เทค ให้กำลัง สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี ตัวถังทำจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ถูกใช้งานในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี สองพัน Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ เอ็น เอ วัน แม้จะมีสมรรถนะสูงในการไล่ล่า แต่ส่วนใหญ่จะถูกใช้ในภารกิจประชาสัมพันธ์ รวมถึงการปรากฏตัวในงานอีเวนต์ยานยนต์ต่างๆ ในญี่ปุ่นจนถึงปัจจุบัน เก้า Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสอง Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสอง คือหนึ่งในรถตำรวจที่ถูกใช้งานในช่วงปลายยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพื่อรับมือกับกลุ่มรถซิ่งบนทางด่วนวังกัน และการแข่งบนถนนสาธารณะ โดยถูกส่งมอบให้ตำรวจในจังหวัดคานากาวะ ใกล้เมืองโยโกฮาม่า ซึ่งเป็นจุดที่มีกลุ่มรถซิ่งอยู่เป็นจำนวนมากในยุคนั้น รวมถึงหน่วยงาน Highway Patrol ตำรวจลาดตระเวนบนทางด่วน Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสอง ในเวอร์ชันรถตำรวจญี่ปุ่น ใช้เครื่องยนต์ อาร์ บี สองหก ดี อี ที ที สองจุดหก ลิตร ทวินเทอร์โบ อินไลน์ หก ให้กำลัง สองร้อยแปดสิบ แรงม้า ขับเคลื่อนด้วยระบบ สี่ ล้อ และระบบเลี้ยวแบบ สี่ ล้อ อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย อยู่ที่ ห้า วินาที ใช้ล้อ จี อี สามสิบเจ็ด และเบรกแบบแต่ง Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสอง ถูกถอดออกจากภารกิจหลังปี สองพัน เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงสูง และไม่ผ่านมาตรฐานสิ่งแวดล้อม รวมถึงตำรวจเปลี่ยนมาใช้ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า และ Lexus รุ่นใหม่แทน แต่ Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสอง ในเวอร์ชันรถตำรวจญี่ปุ่น ก็ถือเป็นหนึ่งในรถ จี ที อาร์ ในตำนาน ที่แฟนๆ จี ที อาร์ และนักสะสมอยากได้มาครอบครอง โดยปัจจุบันถูกแสดงโชว์ในงานประชาสัมพันธ์ต่างๆของตำรวจญี่ปุ่น สิบ Mitsubishi จี ที โอ Mitsubishi จี ที โอ หรือที่รู้จักกัน สามพัน จี ที เป็นหนึ่งในรถซิ่งของตำรวจญี่ปุ่นที่หายาก และมีรูปลักษณ์ที่ดุดัน ไม่ต่างจากรถซิ่งทั่วไป และมีการใช้งานจริงในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยหน่วยงานตำรวจทางด่วน ซึ่งต้องรับมือกับกลุ่มนักซิ่งในยุคนั้น Mitsubishi จี ที โอ ในเวอร์ชันรถตำรวจญี่ปุ่น ถูกผลิตขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี สองพันหนึ่ง ใช้เครื่องยนต์ วี หก สาม ลิตร Twin Turbo ให้กำลัง สองร้อยแปดสิบ แรงม้า ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เช่น ช่วงล่างปรับระดับ Aerodynamic Active และระบบถ่วงน้ำหนักแบบอัตโนมัติ Mitsubishi จี ที โอ ถูกใช้ในหน่วยงานตำรวจทางด่วน เช่น ในเขตโตเกียวและปริมณฑล และในจังหวัดคานางาวะ โดยใช้ในภารกิจควบคุมความเร็ว การสกัดจับรถซิ่งบนทางด่วน เพื่อตอบโต้กลุ่มนักซิ่ง เช่นกลุ่มที่ใช้ Skyline จี ที อาร์ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น และ Supra เพื่อลดอาชญากรรมจราจร และปัจจุบันไม่พบการใช้งาน จี ที โอ โดยตำรวจญี่ปุ่นแล้ว Mitsubishi จี ที โอ ในเวอร์ชันรถตำรวจญี่ปุ่น จึงกลายเป็นรถในตำนานของวงการรถญี่ปุ่น และเป็นของสะสมที่นักสะสมอยากได้มาครอบครอง